สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้กับผู้พ่อยายนิวก็พี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้องเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็แจ้งแฟนคลับอันพระเอกกับนางเอกพี่น้องจ้าแจ้งแฟนคลับกลุ่ม ในกลุ่มเด้อพี่น้องและเฟซมีปัญหาวันนี้ไม่สามารถไลฟ์สดให้ชมได้สำหรับคนที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มแล้วเราจะเก็บการแสดงสดวันนี้รีรันให้ชมในภายหลังและคนที่อยู่ในกลุ่มนี้เราจะมีอะไรชดเชยพิเศษให้นะครับขอกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะทุกคนจึงแจ้งมาเพื่อรับทราบครับผมพี่น้องขอกำลังใจในเด้อพี่น้องจ้า ยายนิวก็ขออนุญาตบอดแพ้วบอดซันอ่านคอมเมนต์เมื่อคืนนี้เพิ่นมีไลฟ์สดกลุ่มปิดแต่ว่าอย่างไรบ่ได้เพราะว่าเฟซอันมีปัญหาอหย่างดอกพี่น้องเพิ่นก็ว่าอีกหนึ่งกำลังใจนะคะสู้ๆนะคะพระเอกนางเอกพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาส่งกำลังใจให้รัวๆให้ผู้จัด พร้อมให้บอดแพ้วบอดซันพร้อมพี่น้องจ้าสู้ๆเด้อแสงทองและ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจให้พระเอกนางเอกจ้า เสี่ยแปงสู้ๆทีมงานแพรวพราวแสงทองสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะท่านี้ก็ว่า เออใจหายเลยไปซื้อนาริตาไลฟ์ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งทีหลังพี่น้องจ๋าบ่มีปัญหาเด้อเพราะว่าเพิ่นสิมาเอามารีรันให้เบิ่งอยู่ตกลงดูได้หรือยังคะแต่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิรีรันให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดอยู่ในกลุ่มเราก็บ่ต้องตกใจ เพิ่นสิเอามา เพิ่นถ่ายไปแล้วเพิ่นจะมาให้เบิ่งอีกรอบหลังให้ให้เบิ่งอีกหั้นนะพี่น้องจ๋าโอ้ยดีใจที่สุดดีใจที่สุดในโลก กลับมาแล้วสันสู้ๆจ้าเสี่ยแปงเป็นกำลังใจให้นะเสียดายเนาะพี่น้องจ้า แต่ว่าเพิ่นก็สิกลับมารีรันให้อยู่ดอกเพราะว่า Facebook มีปัญหาอย่างดอกพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้นะคะส่งสลิปเข้ากลุ่มใหม่ในเพจนาริตะไลฟ์แล้วค่ะตอนนี้รออนุมัติอยู่ค่ะรอในกลุ่มแล้วนะคะ พี่น้องแฟนคลับเพิ่นก็ เข้าใจพี่น้องจ้าส่งหัวใจให้รัวๆเป็นกำลังใจแม่แพรวส่งกำลังใจให้นะคะพี่น้องจ้า แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็ดีดีเข้าใจพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจพระเอกนางเอกก็เสี่ยแปงเด้อพี่น้อง ส่งกำลังใจค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะแม่แพรวต้องระวังนะคะตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงมากๆค่ะ แม่แพรว เพจเราเป็นอย่างพี่น้องจ้าโอ้ยเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ากำลังใจให้พระเอกนางเอกเสี่ยแปงและทุกคนด้วยค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนและทีมงานเสี่ยแปง ด้วยนะคะ เอฟ ซี ตัวน้อยๆของแสงทองอย่างพวกเราจะคอยเป็นกำลังใจให้เคียงข้างเสี่ยเสมอไปค่ะกำลังใจ นะคะ แม่นพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้พระเอกนางเอกพร้อมเสี่ยแปงพร้อมทั้งทีมงานแสงทองสุผู้สุคนเด้อเป็นกำลังใจให้ค่ะดีใจเห็นเฟซกลับมาจะได้ กลัวว่าเป็นเหมือนเฟซเก่าค่ะเป็นกำลังใจเสี่ยแปงและทีมงานไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้ค่ะแม่นพี่น้องจ้าดูย้อนหลังได้พี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้ สุผู้สุคนเด้อเฮงๆปังๆรวยๆพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย